สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะยังไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นกำลังใจ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่เมย์กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าภาพรวมการงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 เป็นอย่างไร ทั้งชาวสิงห์ที่ว่างงานหางานอยู่นะคะ ชาวสิงห์ที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะ ชาวสิงห์ที่ ทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ภาพรวมการงานในเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Empress 7เหรียญค่ะ King ถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Judgment ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ภาพรวมการงานในเดือนนี้สำหรับคนที่หางาน นะ ในเดือนนี้มีโอกาสค่ะที่คุณจะได้ตอบรับในเรื่องราวของการเริ่มงานใหม่ ที่คุณรอคอยมานาน เราสัมภาษณ์แล้วรอเรียกหรือว่ารอสัมภาษณ์คุณจะได้รับโอกาสนั้น ยินดีด้วยนะคะ ทำให้ดีมากที่สุดนะ คุณมีโอกาสมาแล้ว จงรับโอกาสนี้แล้วทำให้ดีมากที่สุด แล้วคุณจะได้รับโอกาสที่เป็นของคุณจริงๆนะคะ ชาวสิงห์นะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการนะคะ ทำบริษัทเอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้ค่ะ ผลงานที่คุณทำมานาน มีโอกาสที่จะได้โปรโมท มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จ ไม่ว่างานอะไรก็ตามที่คุณทำมานาน มันจะสำเร็จแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดังนั้น อย่ารีรอ อย่าช้านะคะ จงตั้งใจเนาะ มันจะสำเร็จได้เนาะ สำหรับนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย ไม่มองว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยให้แก่กันนะคะ สามารถที่จะขอความช่วยเหลือหรือคำปรึกษาได้นะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะ สำหรับคนที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ธุรกิจออฟไลน์หรือออนไลน์ ในเดือนนี้ค่ะ มองว่า ล้นมือเลยทีเดียว หมายถึงนะคะ ถ้าหากว่าใครขายของอยู่ลูกค้าก็จะล้นมือนะคะ ถ้าหากว่าใครมองหาโอกาสในการขยับขยายก็จะมี แนวทางก็จะมีโอกาสนะคะ ให้คุณ ได้ศึกษาได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ส่วนไม่มองว่าในส่วนของธุรกิจของคุณนะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังเติบโต นะคะ แล้วก็คุณก็มองหาเส้นทางที่จะขยับขยายให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ บริวารลูกน้องในเดือนนี้นะคะ ไม่ได้ดื้อ ไม่ได้มีหน้าไพ่ของคนที่ดื้อ ไม่ได้มีหน้าไพ่ของคนที่แบบออกนอกระเบียบแต่อย่างใดนะคะ ก็ยังสามารถควบคุมดูแลได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวสิงห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ภาพรวมการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินเลยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Lover นะคะ 3ถ้วย โอ้ ไพ่6ดาบนะคะ และเป็นไพ่3ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ภาพรวมการเงินในเดือนนี้นะคะ ยังมองว่าสามารถที่จะประคับประคองไปได้นะคะ ผ่านการวางแผน ผ่านการควบคุม ดูแลอย่างดี ดังนั้นการเงินต้องยังจะต้องวางแผนอยู่ ในส่วนของค่าใช้จ่ายก็ยังจะมีอยู่นะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่คุณต้องแบกรับก็ยังมีนะคะ ส่วนนะคะ โชคลาภเนี่ยมีโอกาส ถามว่ามีโอกาสได้ไหม มีโอกาสนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะ ก็น่าจะเป็น ประมาณว่าพอจะทำให้คุณอารมณ์ดีแล้วก็ดีใจได้บ้าง ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามีหน้าที่ของการเฉลิมฉลอง นอกจากส่วนของโชคลาภแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีลาภปากเข้ามาด้วยนะคะ ชาวสิงห์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรก 1 เหรียญค่ะ High Priestess ค่ะ Queen ถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ The Moon ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม ที่ย้ำเข้ามานะคะ น่าจะเป็นในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน ที่ย้ำเข้ามาต้องรอบคอบ ต้องไตร่ตรอง ต้องศึกษารายละเอียด แล้วก็ศึกษาความเสี่ยงให้ดีนะคะ อย่าผลีผลาม อย่าใจร้อนเนาะ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องราวของสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หนึ่งเลยก็คือความคิดความเครียด วิตกกังวล นอนไม่หลับ นะ ความดันนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องราวของออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะต้องดูแลตัวเองพักผ่อนให้พอนะคะ ถ้าหากว่าใครมีกำลังก็อาจจะมีการซื้อวิตามินอาหารเสริมเข้ามาด้วยนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณต้อง เขาเรียกว่าทำตัวเองให้ balance ในส่วนของ ความคิดในส่วนของการกระทำ นะคะ สภาพจิตใจ เนาะตรงนี้นะคะ เพราะว่าพอมีไพ่ The Moon กับไพ่ The High Priestess ขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีสภาวะของความเครียด นะคะ แอบแฝงอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นชาวสิงห์นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า การทำบุญเสริมดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 ไพ่ทาโร่แนะนำให้ชาวสิงห์ทำบุญเสริมดวงด้านใดนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่เดทค่ะ ไพ่8ดาบนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่สีถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 หนึ่งเลย คือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็น หลอดไฟ ค่าน้ำค่าไฟ นะคะ บริจาคแบบเขาเรียกว่าโซลาร์เซลล์เนาะ ก็ได้นะคะ ตรงนี้ 2 นะคะ เป็นพวกยารักษาโรค นะคะ 3 นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ โลงศพ ทำบุญโลงศพ ผ้าห่อศพ ศพไร้ญาตินะคะ ก็ได้เนาะ หรือนะคะ จะทำบุญเกี่ยวกับ การปล่อยนก ปล่อยปลา ปล่อยสัตว์ ไถ่ชีวิตสัตว์แบบนี้ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ การให้โอกาสคน อาจจะเป็น ในส่วนของแสงสว่างนอกจากที่จะเป็นไฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแสงสว่างทางด้านการมองเห็นนะคะทำบุญกับมูลนิธิที่เขาช่วยเหลือคนตาบอดแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ